อ่า รอก่อนจ้ะรอคนเข้ามาก่อน
อ่า
รอจ้ารอจ้า
ตอนนี้ผมตักหมูนะ
อุ้ยเราแต่หมูกินอุ้ยอยู่ง่ายกินง่ายมากเลยอ่ะ ข้าวกล่องกล่องเดียวเองอ่ะเลิศมาก
จริง
สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวโซเชียลเซมนะคะ
บอกอายุเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนถึงหมื่นคนถึงจะเพิ่มเริ่มเกิน เวอร์ปะเวอร์เกินเลยก็ได้เนอะก็คือตอนเนี้ยเราก็แบบรอเขาเรียกว่าพักกองก่อนพักกินข้าวเที่ยงก็เอามาเมาส์มอยก่อนไม่ใช่ข้าวเที่ยงสิเที่ยงคืน
เที่ยงไหนพี่
ไม่ใช่เที่ยงนะเที่ยงคืนก็เลยมาเมาส์มอยก่อน
อืม
มาเมาส์ข้าวเย็นมาเมาส์มอยคำๆก่อน
ได้ครับ
อุ้ยพี่หนูต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วว่าดูสิยังข้าวไม่ถึงท้องเลยอะต้องเปลี่ยนชุดแล้วว่า
กินก่อนก็ได้กินก่อนอีกสักสองสามคำก่อน
แล้วจริงๆอะเห็นไหมเขาแบบเต็มที่มากน้องตั้งใจมากเห็นไหม
ตั้งใจเนาะ พี่พร้อมคือตั้งใจจริงๆตอนนี้
ถูกเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยอะน้องเหยียบตีนเจ็บมากเลยอะ เปิดเลยเลย
วันนี้ซีนเยอะไหมฮะของพี่เหนือ
เลยเป็นไงบ้างซีวันนี้
อ่ะกินข้าวก่อนอ่ะพี่เล็กพูดก่อน
ได้
ฮะ จริงๆเนี่ยซีนก็ใกล้เคียงกันถ้าก็คือมันมีซีนรวมกลุ่มนะไม่ไม่พูดมากซีนรวมกลุ่มก็เยอะแต่ก็มีซีนน้องแบบดูเดี่ยวซีนแบบอะไรอย่างนี้
ได้จริง ใช่
เยอะมาก พี่เหนือหล่อมากเออหล่ออยู่แล้วจ้า หล่ออยู่แล้วงง
แต่ว่าจะหากว่านี้ถ้า
จริงๆไงเอาตรงนะอยากให้ผู้ชมอ่ะรอติดตามจริงว่าเอาตรงอันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบ ทุกคนตั้งใจทำจริงๆจริงๆคือทุกคนแบบยอมถ่ายกันแต่เช้าไม่พัก
ไม่
อุ้ย
เกินอะไรอย่างเงี้ย
แท็กอะไรยังขึ้นอันดับหนึ่งอยู่หรอพี่พร้อม
ทุกแบบเขาเรียกว่าทุก
ใช่
พี่พร้อมขอบคุณแฟนๆก่อนเลย
อะไรนะ ทุกฝ่ายอะตั้งใจจริงๆวันเนี้ยเออเอาวันนี้เป็นไงบ้างที่แฮชแท็กเราขึ้นอันดับหนึ่ง
อืมอ่ะพี่พร้อมขอบคุณ
อ่านะครับก็ยังไม่ได้กินน้ำ
อ่าน้ำนี่เป็นของใครยังไม่รู้
อันนี้ของผมเนี่ย
อ่าได้เดี๋ยวหยิบให้พี่หยิบให้
อ่ะ
นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่อ่าปั่น Twitter นะครับมาตั้งแต่เช้านะครับจนถึงอ่า
อืม
เย็นถึงตอนนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าอ่า บางช่วงอาจจะมี drop ลงไปบ้างนะครับอาจจะเป็นที่สองหรืออะไรนะครับแต่ที่ผมเปิดดูเนี่ยมันเป็นที่หนึ่งตลอดเลยนะครับนั่นก็คือแฮช่แท็กถ่ายกลรักรุ่นพี่
อ่า ใช
Day ทู นะครับเป็น
ต้อง
เป็น day ที่สองของเรานะครับ
ต้องตรงนะเพราะว่าพวกเราอ่ะควรทำงานอยู่อย่างเงี้ย
คือด้วยความที่ว่าเราอ่ะมีเวลาว่างนิดเดียวก็ได้แบบ
ใช่
ไลฟ์แป๊บๆเออคืออยากให้คนหายคิดถึง
ใช่ขำๆจุกกุกกิ๊กกิ๊กเออ
ใช่แต่จริงๆแล้วแอดมินเน็ตกากนะครับเน็ตจะหมดคือสมัครมาห้าร้อยจิกนะครับก็คือ ใช้อยู่นิดเดียวตอนนี้